สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่องกิ๊ก Risa mommy stronger นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ใต้สะพานภูมิพลนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่นะคะ และน้องกีตาร์จะพามา เทศกาลอาหารดีดนตรีในสวนนะคะ ที่ใต้สะพานภูมิพลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะคะ งานของเรานะคะก็จะมีสองฝากฝั่งถนนนะคะ อันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีบ๊ะจ่างแล้วก็ขนมลูกชุบนะคะ แล้วก็มีขนมตาลนะคะ
อยากกินลูกชิ้น
จะกินลูกชิ้นเหรอ เอาลูกชิ้นอันไหน
สิบบาทจ้าสิบแถมหนึ่งนะคะ แบบไหนเลือกเลยจ้าสิบไม้แถมหนึ่งจ้า
เอาไหนลูก น้องกีตาร์เลือกลูกชิ้นก่อนนะคะ
เตาปล่อยมันเลยแอร์มันมีพัดลมแล้วทำนี้เสร็จแล้วก็รับลูกค้าด้วย ฝากบอกลูกค้าวางนอกวาง
เอาตรงไหนอ่ะ อ่ะหนูจะกินอันไหน
เลือกเลยจ้าวางเลยจ้าสิบแถมหนึ่งนะจ้าลูกค้าสิบไม้แถมหนึ่งเลือกมาเลยจ้าสิบเอ็ดไม้ร้อยเดียวจ้าลูกค้าจ๋า
นี่ไหม ลูกไส้กรอกแม่ไปแล้ว
แวะก่อนเลือกก่อนได้เลยจ้า
อะไรอีกไหมไหมลูก
จ้าเลือกเลยจ้า
ฮะ
แวะก่อนได้ค่ะ
พอแล้วเนาะ เอาเท่านี้ค่ะสี่ไม้
ได้ค่ะ มีเอ็น จ้ะเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่มีจ้ะลูกชิ้นปลามีจ้ะ
ขอซื้อน้ำด้วยได้ไหม
ได้ครับ
เลือกเลยจ้ะลูกค้า ใส่ชามใส่กระมังด้านหน้าเลยจ้า
เฮ้ยมีน้ำแข็งขายด้วยอ่ะ กินได้ปะ อยากกินอ่ะ
นี่อ่ะถือ
ขอซื้อหน่อยได้ไหม
ของตัวเองถือ ไป เราไปร้านอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกให้คุณยายดีกว่า มีแมลงทอดด้วยนะ
อยากกินแมลงทอดอยากกินแมลงทอดแมลงทอด
ตาอยากกินแมลงทอดหนูจะกินอะไรอ่ะ
แมลงทอดไหมคะ
หนูจะกินอะไรเป็น
สามอย่างห้าสิบค่ะ อย่างเดียวเริ่มต้นที่สามสิบบาท
เอานี่ดีกว่าเอออันนี้ หนูกินนี่เป็นเนาะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ขายไงคะ สามสิบ
สามสิบค่ะ
อ่าโอเค น้องกีตาร์กินแมลงทอด
เขิน แม่ก็ชอบกินแมลงทอดเหมือนกันเนี่ย
อืมมันก็อร่อยนะเนาะ
ตอนแรกแม่ก็ไม่
ใส่พริกไทยไหมคะ
ใส่ค่ะ
เอาหนอนไหมยี่สิบค่ะ หนอนไหมยี่สิบ
อ่ะหนูถือหนูกินได้เลย
หนูอันนี้ให้หนูหน่อย หนูนี้ให้หนูหน่อยหนูชอบกินแมลงทอด
ไหนลองกินให้
หนูอยากชิม
ให้เพื่อนๆดูดิ กินให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาที่กินก่อน
อือหือเป็นไงอร่อยไหมเยี่ยม
อร่อยมาก กินไหม
ไม่เอา
เอ่อ พระพาไปหาพี่เคน
ด้านในก็จะมีดนตรีนะคะที่อยู่ในสวนนะคะ มีหมูกระทะด้วยนะคะชุดละสามสิบเก้าบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนดนตรีนะคะ ตอนนี้ดนตรียังไม่เล่นนะคะ
เวทีนั้นเป็นส่วนกลางพี่ๆน้องๆหลานๆคุณ
ดีกว่าว่าเรามีอะไรที่มันน่าสนใจน่ากินบ้างนะคะ
เมซอนเข้ากันมากนะ
เดี๋ยวก่อน
ถ้าน้องกินสตาร์บัคพี่แนะนำให้กินกับบ้าบินนะ แล้วก็
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เต๋าตัวเขียว อร่อยคุณน้องตัวนี้ขายดีมาก
เท่าไหร่คะอันนี้
สิบบาททั้งร้านจากคุณผู้หญิงครับ
สิบบาททั้งร้าน
ขออนุญาตขายขนมให้นะ ผมเป็นผู้ชายขายไม่เป็นด้วย
อ่าอันนี้มันไส้อะไรคะเนี่ย
อ่าดั้งเดิมนะถั่ว อันนี้เผือก อันนี้งาดำอืม
อ๋อถั่วเหลือง
แล้วก็บ้าบิ่นนะคะ แล้วก็มีสายไหมให้หลานผมทานด้วยอร่อยนะลูกนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เอาสายไหมสีอะไร
สีอะไรลูกไปเลือกเอา
ไปเลือกเอาเลยลูกไป
แล้วก็มีใบเตยนี่น่าทานมาก ตัวนี้เป็นของพัทลุงนะพี่นะ ดูสีมันมาก เขาทำมีท่าไหนไม่รู้อร่อยมากนะฮะ
อ๋อท่าไหนอ่ะ
จ้า
ไม่ใช่ท่าพระประแดงเนาะ
อ่า <laughs> แม่สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะลองให้แม่ดูก่อน
เชิญครับอาทิตย์หน้าผมแต่งงานแล้วนะไม่ได้มาเรียนเชิญครับ
อืม
พี่สวัสดีแวะมาให้กำลังใจน้องหน่อยนะ น้องเพิ่งมาวันแรกไม่รู้จักใครเลย อันนี้อร่อยมากครับ พี่ตะกร้า
อันนี้เป็นเหมือนคุกกี้ไหมคะหรือว่ายังไง
อ่ามันคล้ายคุกกี้แต่มันอร่อยกว่าคุกกี้นิดนึงมันเป็นขนมหน้าแตกครับเป็นกะทิทำ
ขอตะกร้าอ๋อ
สิบบาททุกอย่างก็ซื้อสิบแถมหนึ่ง เนี่ยน้องเก่งมากน้องหยิบแต่ของอร่อย อย่าลืมนี่ตัวนี้นะ กินแล้วมีความสุขมาก ถ้าใครกินอเมซอนเข้ากันมาก กินกับกาแฟอเมซอนนะ black coffee เข้ากันทุเรียนขายดีมาก
พี่แบงค์ทำว่ะ
อร่อย
เดี๋ยวคุณแม่จะลองอันนี้นะคะ
สิบบาททุกอย่างโอ้
ได้เหรอ
อ๋อบ้าบิ่น เกินร้อยแล้ว แต่มันมีแบงค์พันไง บ้าบิน
นะ
น้องกีตาร์ได้แล้วนี่
สิบบาทค่ะไปก่อนจ้ะ
นี่นะ
สิบไม้แถมหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋า สิบไม้แถมหนึ่งจ้ารวมได้หมดเลยสิบบาททุกอย่างเลยจ้า
อ่ะ
เอาอันนั้นให้หนูหน่อยไอ้ตุ๊บตับ
มีเนื้อมีไก่จ้า
ตัวไหนนะ
ใช่ปะตุ๊บตับปะ
ตัวตับใช่ไหมเกียร์นะ
อ่ะ สองอัน
สองอันนะ
อ่ะเท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะคิดให้หนูหน่อย
พี่แป๊บนึงนะ
นี่คุณแม่ได้แล้วนะคะ นี่สิบแถมหนึ่งนะคะเทศกาล
ขอบคุณพี่มากนะผมไม่เหลือใครแล้วนะตอนเนี้ย
ใต้สะพานภูมิพลนะคะ
โอ้ แปดใครอีกสองชิ้นครบร้อยจ้ะ
สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
อ่ะเก้า
แวะก่อนจ้า
อะไรกัน อ่าสิบพอดีจ้ะ
สิบไม้แถมหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ค้าจ๋าหยิบใส่กระมังได้เลยนะจ๊ะค้าจ๋าใส่กระมังด้านหน้าเลยจ้าขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะ หนึ่งสาม
จ้าวางได้เลยจ้ะ
ห้า เจ็ด แปด สิบอันนี้สิบเอ็ดอันนะ
อ่ะ ร้อยหนึ่งเนาะ
อ่ะร้อยนึงก็ได้จริงๆมันร้อยสิบกัน
อ่ะขอบคุณอันนี้อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อค่ะ มีไดฟุกุด้วยนะคะ นี่มีหลายรสเลย จ้ะ
สำหรับวันนี้นะคะ น้องลิต้าขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย